คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ทั้งในเขตนอกเขตและนอกราชอาณาจักรอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ของท่านในวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แต่บ่มาใช้สิทธิ์ก็สิบ่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ค่ะไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลวันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและผู้บริหารจังหวัดก็จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนที่มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยเตือนพี่น้องประชาชนให้เฝ้าระวังอันตรายที่จะมาจากพายุฤดูร้อนขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสำหรับเกษตรกรให้เตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไปด้วยครับ ขณะเดียวกันทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจัดทีมปฏิบัติการและเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม หรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อประสานรับการช่วยเหลือนะครับ ด้านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันที่ยี่ ในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาครับ เฉลี่ย สี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ไม่เกินมาตรฐานกำหนด และอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ หากมีอาการไอหายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาพบจุดความร้อนเกิดขึ้น เก้า จุด ในพื้นที่เกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ หนึ่ง จุด พื้นที่เกษตรอำเภอเขื่องใน หนึ่ง จุด อำเภอม่วง สามสิบสาม สาม จุด ก็เป็นพื้นที่เกษตร สอง จุด พื้นที่ชุมชน หนึ่ง จุด พื้นที่เกษตรอำเภอวารินชำราบ สอง จุด และพื้นที่เกษตรอำเภอเหล่าเสือโก้ก สอง จุด จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ประกาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน งดการเผาในทุกกรณีและกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ผู้บาดเจ็บ สามสิบ ราย เสียชีวิต สอง ราย ก็ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ ตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในชุมชนขับขี่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ขี่มอเตอร์ไซค์ก็สวมหมวกกันน็อกด้วยครับ แล้วก็มีการตรวจสอบต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่องเพื่อตัวท่านครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า National Labor Day นะครับ วันแรงงานแห่งชาติเนี่ยก็เป็น วันเป็นสากลเลยนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคม เป็นวันที่ระลึกของผู้ใช้แรงงาน และถือเป็นวันหยุดประจำปีที่เฉลิมฉลองไปทั่วโลก ซึ่งเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวของสหภาพแรงงานเพื่อที่จะฉลองผลงานทางการเศรษฐกิจ และสังคมของผู้ใช้แรงงานนะครับ ประวัติความเป็นมาของวันแรงงานเป็นอย่างนี้นะครับ ประเทศในแถบยุโรปและประเทศอุตสาหกรรมหลายประเทศเนี่ยได้มีการเรียกร้องให้ถือเอาวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันกรรมกรสากล หรือวันเมเดย์นะครับ ก็คือเมเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับเมเดย์ เพื่อเตือนใจ ให้ประชาชนตระหนักถึงผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศ โดยได้เริ่มเฉลิมฉลองวันแรงงานครั้งแรกในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ร้อย กว่าปีแล้วนะครับ ในระบบเศรษฐกิจแรงงานถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ก่อให้เกิดผลผลิต พลังของผู้ใช้แรงงานจะแฝงอยู่ในผลผลิตทุกชิ้น ดังนั้นความมั่นคงก้าวหน้าหรือความอ่อนแอทางเศรษฐกิจ แรงงานจะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ ยังมีผู้ใช้แรงงานที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างทั้งในด้านผลประโยชน์ค่าตอบแทนและสวัสดิการ ดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของแรงงานเพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งในคุณภาพความเป็นอยู่ตลอดจนสิทธิอันชอบธรรมที่ผู้ใช้แรงงานสมควรจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างจริงจัง ในประเทศไทยเมื่ออุตสาหกรรมได้ขยายตัวขึ้นผู้ใช้แรงงานก็มีปัญหามากขึ้นรวมทั้งปัญหาแรงงานมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับจนทำให้เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยได้เริ่มมีการบริหารจัดการแรงงานซึ่งเป็นการจัดสรรและพัฒนาแรงงานรวมถึงคุ้มครองดูแลสภาพการทำงานเพื่อสร้างรากฐานและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คณะกรรมการจัดงานที่ระลึกแรงงานได้จัดประชุมขึ้นพร้อมทั้งมีความเห็นตรงกันว่าควรกำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นวันระลึกถึงแรงงานไทยตลอดจน เป็นที่มาของวันกรรมกรแห่งชาติและต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ โดยแต่เดิมนั้นการบริหารแรงงานอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยแต่รัฐบาลได้เล็งเห็นว่าควรจะมีการยกระดับหน่วยงานเพื่อให้มีงบประมาณ และเจ้าหน้าที่สำหรับการดูแลผู้ใช้แรงงานอย่างพอเพียง ดังนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้จัดตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ขึ้นเพื่อให้การบริหารงาน มีความก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศและมีภารกิจ ดังนี้นะครับ ก็คือการจัดหางานการแนะแนวอาชีพการพัฒนาแรงงาน งานคุ้มครองแรงงาน นะครับ แล้วก็ งานแรงงานสัมพันธ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยกระทรวง ก็มีการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมต่อเนื่องมาในปัจจุบันนี้นะครับ ทางด้านแรงงานแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงแรงงานเลยนะครับ ในด้านเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานครับก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มสหภาพแรงงานขึ้นหลายร้อยกลุ่มและบาง และยังได้จัดรวมตัวกันจัดตั้งสภาองค์กรลูกจ้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่พิทักษ์สิทธิ์ให้กับผู้ใช้แรงงาน โดยมีสามสภาของลูกของผู้ใช้แรงงานนะครับ ได้แก่สภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยสภาองค์การลูกจ้างแห่งประเทศไทยและสภาองค์การแรงงานแห่งประเทศไทยครับ วันแรงงานแห่งชาติไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการครับฉะนั้นหน่วยงานราชการก็ยังคงเปิดทำงานและให้บริการตามปกติส่วนที่มีการหยุดงานจะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานภาคเอกชนครับ แต่ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของสถาบันทางการเงินเช่นดังนั้นสถานธนาคารพาณิชย์ รวมทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็จะปิดทำการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปี แต่หากเป็นธนาคาร ที่มีสาขาในห้างสรรพสินค้าก็อาจเปิดทำการในบางแห่งนะครับ สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผู้มีงานทำ เก้าจุดสามห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ผู้ว่างงาน เก้าจุดหกหก หมื่นคน เก้าหมื่นหกพันหกร้อย คนนะครับ ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สามสิบสามจุดสามเก้า อัตราว่างงานร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ความต้องการแรงงานผ่านบริการจัดหางานโดยรัฐและเอกชน หรือบริษัทจัดหางานมีความต้องการแรงงานจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด อัตรา ส่วนใหญ่ต้องการผู้ที่จบการศึกษาระดับ นะครับ มัธยมศึกษา ผู้สมัครงานมาใช้บริการร้อยละห้า ผู้เป็นผู้สมัครงานมาใช้บริการจำนวน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน เป็นผู้ที่จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษามากที่สุด การบรรจุงานจำนวน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาได้รับการบรรจุงานมากที่สุดนะครับ จากข้อมูลของสำนักบริหารงานแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางาน ณ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามร้อยหนึ่ง คน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ สำหรับสถานการณ์แรงงานของจังหวัดอุบลราชธานี ณ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลจากสำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นดังต่อไปนี้นะครับ ข้อมูลประชากรของจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนประชากร ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน คนเศษนะครับ มีผู้อยู่ในวัยกำลังแรงงานจำนวน แปดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ผู้อยู่ในวัยกำลังแรงงานมีงานทำ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสอง คน ผู้ว่างงานจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน และผู้รอฤดูกาลจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อยสี่สิบ บาท มีสถานประกอบการในจังหวัด สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ แห่ง และมีลูกจ้าง ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ ด้านการส่งเสริมการมีงานทำในจังหวัด ข้อมูลณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานจัดหางานจังหวัด มีตำแหน่งงานว่าง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด อัตรา ลงทะเบียนสมัครงาน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน และบรรจุงาน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติของจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมากระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์บรภัย เป็นประธานเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด แรงงานอุบลสมานฉันท์ร่วมกันเป็นหนึ่ง ณ ลานขวัญเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี หรือบริเวณศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ โดยมีสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการ นายจ้าง ลูกจ้าง และผู้ใช้แรงงานในจังหวัดเข้าร่วมงานนะครับ ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เพื่อรณรงค์ให้นายจ้างและลูกจ้างได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของผู้ใช้แรงงาน ที่ทำประโยชน์แก่เศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีให้เกิดความสมานฉันท์ เกิดการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ดัง คำที่ว่าแรงงานพัฒนาพาชาติก้าวไกล เทิดไท้องค์ราชัน สร้างสรรค์ เศรษฐกิจไทยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ณ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุสธรรมมงคล และพิธีบายศรีทูลพระขวัญตามประเพณีโบราณอีสาน ถวายเป็นพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยมีพระวชิรกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมี พระเทพวราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ โดยมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พี่น้องประชาชน และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วม ในพิธีเป็นจำนวนมากครับ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทรงอุทิศพระวรกายพระราชหฤทัย และยอมเสียสละความสุขส่วนพระองค์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อความผาสุกของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนา ตลอดถึงวัดมหาวนารามพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดสำคัญของจังหวัด อันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนามว่าพระเจ้าใหญ่อินแปลง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จารึกในหัวใจของคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า คณะสงฆ์วัดมหาวนาราม พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในเขตปกครองจังหวัดอุบลราชธานี และพุทธศาสนิกชน ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในพระบารมี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงได้พร้อมใจกัน จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุทธธรรม และพิธีบายศรีทูลพระขวัญตามประเพณีโบราณของอีสาน ถวายเป็นพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และพระบรมวงศานุวงศ์จักได้ทรงพระเกษียณสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานสถิต สถิตเป็นมิ่งขวัญ หลักชัยแก่ประเทศชาติ และอาณาประชาราษฎร์ตลอดกาลนานครับ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ทั้งในเขตนอกเขตและนอกราชอาณาจักรอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ของท่านในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนฮอด ห้าโมงแลงนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แต่บ่มาใช้สิทธิ์ก็สิบ่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์